ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเล็กอีกแล้วนะครับ วันนี้เล็กอยู่ที่โชว์รูม Honda Used Car สาขาพัฒนาการนะครับ มีรถเข้าใหม่มาแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Honda CRV นะครับ สองจุดสี่ EL ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ลูกค้ารถปี สองพันสิบแปด นะครับ ลูกค้าราคาตั้งไว้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถกู้เต็มได้เลยนะครับ คันนี้นะครับมีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ลูกค้า ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถกู้เต็มได้เลยนะครับ ยอด เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ย สี่ ปีนะครับ ตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าครับ ยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดรอบๆคันกันเลยครับ กลับมาดูรถรอบๆคันกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ของตัว สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ เป็นรถสีขาวนะครับ รถมือเดียวครับ เข้าศูนย์เช็คระยะทุกระยะเลยนะครับ ตาม Honda กำหนดนะครับ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดมองหา Honda CRV Gen ห้า อยู่นะครับ เล็กแนะนำเลยนะครับ สวยมากครับคันนี้ มาพร้อมระบบเลนวอชแล้วนะครับ ลูกค้าผ่านการขัดเคลือบสีรอบคันแล้วนะครับ ตัว Honda CRV โฉม Gen ห้า นะครับ รองรับน้ำมันนะครับ เป็น เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับ ลูกค้า ตัวนี้เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ลูกค้า ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ สามารถเตะเปิดได้นะครับ เตะเปิดเตะปิดได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับ ถ้าเป็นตัว สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ตัวท็อปนะครับ จะมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ ลูกค้าคนเก่านะครับ ติดตัวคิ้วบันไดนะครับ แอล อี ดี นะครับ ของแท้นะครับ มาด้วยนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ คันนี้ ครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังหน่อยนะครับ เป็นเบาะสามแถวนะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับ ลูกค้า ครับ มีแอร์ถึงด้านหลังเลยนะครับ ตัวเบาะแถวสามแถวสองนะครับ สามารถพับได้นะครับ ลูกค้า ขนของได้เยอะครับ ลูกค้า ตัว Honda CRV นะครับ เป็น เอส ยู วี แท้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวพามาชมเบาะแถวสองนะครับ เบาะคนนั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานทั้งคันนะครับ เบาะไม่มีรอยขาดนะครับ สภาพภายในสวยเลยนะครับ มีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงแถวสองด้วยนะครับ แล้วก็ช่องแอร์นะครับ ด้านบนก็มีนะครับ ช่องแอร์ครับ ครับ มาดูยางหน่อยนะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยางปีนี้เลยนะครับ ลูกค้า นะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ปีนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนยางมาเลยครับ ออปชั่นถือว่าครบเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ Lane Watch นะครับ ตัวนี้รองรับตัว Apple CarPlay แล้วนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ มาพร้อมระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกโฮนะครับ Econ Mode ช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับจะรองรับระบบ Navi แล้วนะครับ แล้วก็รองรับตัว Apple CarPlay แล้วนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ลูกค้าระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ครับ ฟังก์ชันบนพวงมาลัยครบเลยนะครับ Cruise Control นะครับ ตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันสามสิบเอ็ด กิโลนะครับ ถือว่าไมล์น้อยเลยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดมองหา รถเที่ยวปีใหม่อยู่นะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยจัดเต็มได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ครับเล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหา Honda Crv Gen ห้า อยู่นะครับ เล็กแนะนำคันนี้เลยนะครับ ได้สีขาวด้วย รถเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ลูกค้าครับ คันนี้นะครับ รถมือเดียวด้วยนะครับ เจ้าของมือเดียวเลย เข้าศูนย์เช็คระยะตาม Honda กำหนดเลยนะครับ ทุกระยะเลยนะครับ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เข้ามาก่อนได้นะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามเล็กก่อนได้เลยนะครับ เบอร์โทรจะเป็นเบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับ เจ็ดสามห้า สองสามหกแปด นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับ ลูกค้านอกจากจะขายรถแล้วเรารับซื้อด้วยนะครับ ลูกค้าครับ ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการขายรถสอบถามเข้ามาได้เลยตามเบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดสามห้า สองสามหกแปด นะครับ เป็นเบอร์เล็กเองเลยนะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ของอ่าเพจซัมมิตเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ